เพื่อนๆสระผมกันอาทิตย์ละกี่ครั้งคะ อุ๊ยตาย เยอะเกินไปค่ะเพื่อนคะ รู้ไหมคะว่าคนผมหยิกอย่างเราเนี่ยควรที่จะต้องสระผมกันอาทิตย์ละกี่ครั้ง ถ้าอยากรู้ข้อมูลดีๆ ติดตามชมคลิปวิดีโอคลิปนี้จนจบนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันอีกครั้งกับสาวิตรีและช่อง Let's be Curly ซึ่งเป็นช่องทางที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาผมสำหรับคนผมหยิกและคนผมดัดโดยเฉพาะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องความเหมาะสมของการสระผมสำหรับคนผมหยิก ผมหยักศกและก็ผมดัด ว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยควรจะต้องสระผมกันกี่ครั้งต่อ1สัปดาห์ดี จากประสบการณ์ที่สาดูแลเส้นผมมานะคะ สาเนี่ยเป็นคนสระผมอาทิตย์ละ1ครั้งค่ะถ้าอย่างมากที่สุดในรอบอาทิตย์ก็แค่2ครั้งเองค่ะ เพื่อนๆบางคนถามว่าเฮ้ยสระแค่อาทิตย์ละครั้งเดียวเองเหรอ อยู่ได้ยังไงอะไม่คันเหรอ ผมไม่เหม็นเหรอ คันอาจจะมีบ้างค่ะ แต่ถามว่าผมเหม็นไหม ไม่เหม็นค่ะ เพราะว่าเวลาที่สาสระผมนะคะ สาจะเน้นทำความสะอาดที่หนังศีรษะโดยเฉพาะ และถ้าคุณมีแปรงสระผมนะคะ จะเป็นอะไรที่ช่วยคุณมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวแปรงสระผมซิลิโคนนี้นะคะ จะเข้าไปช่วยขจัดเซลล์ผิวหนังในส่วนที่ตายแล้วออกนะคะ เซลล์ผิวหนังในส่วนที่ตายแล้วเนี่ย ถ้ามันหมักหมมอยู่ที่หนังศีรษะของคุณมากๆเนี่ย นั่นก็จะเป็นสาเหตุทำให้เกิดแบคทีเรียมาหมักหมม และจะทำให้เกิดรังแค และก็จะทำให้ผมของคุณมีกลิ่นที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ คัน ระยิบระยับกันเลยทีเดียวค่ะมีเพื่อนๆหลายคนเลยนะคะ ติดต่อเข้ามาถามสานะคะ เกี่ยวกับวิธีการดูแลรักษาผมนะคะ ถามสาว่าดูแลรักษาผมยังไง ถึงจะได้ผมสวยเหมือนพี่สาคะ สาก็ถามกลับไปเลยค่ะว่า แล้วน้องเนี่ยสระผมอาทิตย์ละกี่ครั้งคะ บางคนตอบสาว่าหนูสระผมทุกวันเลยค่ะพี่ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าผมเนี่ยมันคันมากนะคะ แล้วหนังศีรษะเนี่ยมันก็มัน การที่คุณสระผมทุกวันเนี่ยมันจะเป็นข้อเสียอยู่2ด้านนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับประเภทของผิวหนังนะคะเฮ้ย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผิวหนังอ่ะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง เพราะว่าหนังศีรษะก็เป็นส่วนหนึ่งของผิวหนังของเรานั่นเอง <laughs> ไม่รู้เลยสิ ความรู้ใหม่ใช่ไหม ใช่ค่ะ หนังศีรษะกับผิวหนังนะคะ มันเป็นส่วนเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนที่มีผิวแห้งนะคะ หนังศีรษะคุณก็จะแห้งด้วย ถ้าคุณเป็นคนที่มีผิวมันก็มีแนวโน้มสูงที่หนังศีรษะของคุณจะมันตามไปด้วย เพราะฉะนั้นมันจะขึ้นอยู่กับลักษณะผิวหนังของคุณนะคะ ถ้าคุณเป็นคนผิวมัน การที่คุณสระผมบ่อยๆถี่ๆเนี่ย มันจะไปกระตุ้นน้ำมันที่อยู่ในเส้นผมให้ผลิตออกมามากขึ้น และนั่นก็จะทำให้ผมของคุณเนี่ยมันหนักขึ้นกว่าเดิม แต่ในทางกลับกัน ถ้าคุณเป็นคนผิวแห้ง การที่คุณสระผมบ่อยๆเนี่ย มันก็จะไปชะล้างความชุ่มชื้นที่อยู่ในหนังศีรษะของคุณ และนั่นก็จะเป็นสาเหตุหลักๆที่ทำให้ผมของคุณนั้นแห้งชี้ฟูไม่เป็นทรงเหมือนกับรังนกกระจอก เพราะฉะนั้นนะคะสาขอแนะนำให้เพื่อนๆนะคะสระผมอาทิตย์ละ 2-3 ครั้ง อันนี้ก็คือ max แล้วนะคะ maximum เลยนะคะ 2-3 ครั้ง ถ้าคนไหนที่อดทนใจได้นะคะ ก็สระอาทิตย์ละ 2 ครั้ง ถ้าถึงขั้น professional แล้วเนี่ยก็สระแค่อาทิตย์ละ 1 ครั้ง เหมือนอย่างพี่สาค่ะ อีกเคล็ดลับหนึ่งที่สาจะฝากเพื่อนๆไว้นะคะ ก็คือสาอยากให้คุณนะคะ ลองมองหาผลิตภัณฑ์ที่เขาทำมาสำหรับเส้นผมของคุณ ก็คือผลิตภัณฑ์ที่ทำมาสำหรับคนผมหยิกโดยเฉพาะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่ทำมาสำหรับคนผมหยิก เหมือนอย่างที่สาใช้เนี่ยจะมีสารเคมีน้อยกว่าผลิตภัณฑ์ทั่วไปตามท้องตลาด เช่นไม่มีซัลเฟต พาราบีน ซิลิโคน พาราเฟน ปิโตรเลียม oil เหนื่อยนะเนี่ย เหมือนผลิตภัณฑ์พวกนี้นะคะ ที่สาใช้อันนี้จะเป็นเซตโปรดเลยนะคะ ที่สาชอบใช้มากก็จะเป็นยาสระผมครีมนวดแล้วก็ครีมเซ็ตผมนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เขาก็จะบอกไว้เลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาสำหรับคนผมหยิกโดยเฉพาะนะคะ นี่นะคะ นี่ curl นะคะ curly นะคะ แล้วเขาก็จะบอกไว้เลยว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ไม่มีสารเคมีเหล่านี้ เห็นไหม นี่นะจ๊ะซัลเฟตพาราบีนซิลิโคนนะคะ เหมือนอย่างตัวครีมจับลอนนะคะเขาก็จะบอกไว้เลยว่าเป็นซิลิโคนฟรีนะคะ ครีมจับลอนตัวนี้ หรือถ้าใครไม่ใช้ตัวนี้นะจ๊ะ สาก็จะมีอีกแบรนด์หนึ่งนะ เป็นแบรนด์ของ shea moistures นะคะ แบรนด์นี้ก็จะถูกลงมาหน่อยนึงนะคะ นี่นะคะ shea moistures นะจ๊ะ เขาก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาสำหรับคนผมหยิกโดยเฉพาะเหมือนกัน แล้วเขาก็บอกไว้เลยว่าเป็นซัลเฟตฟรีนะจ๊ะ เขาจะมีป้ายบอกไว้เลยนะจ๊ะ ไม่มีซัลเฟตนะคะ พาราบีน พาราเฟนนะคะ ไม่มีนะจ๊ะ จะบอกไว้เลย ที่สาใช้ตัวนี้นะคะ เป็นสูตรมะพร้าวนะคะ ก็จะมียาสระผม ครีมนวดนะคะ ส่วนตัวครีมหมักผมเนี่ยก็เป็นของ shea moistures เหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะใช้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ตัวครีม Leave In นะคะ Conditioner นะจ๊ะ ตัวนี้ก็จะช่วยเก็บกักความชุ่มชื้นให้อยู่ในเส้นผมได้มากยิ่งขึ้น มีอีกตัวหนึ่งที่สาชอบใช้ <laughs> ผลิตภัณฑ์เยอะเนาะ ผมมันถึงได้สวยขนาดนี้ไง นี่นะคะจะเป็นตัว Anti Fuzz นะคะ เป็นตัวป้องกันผมชี้ฟูนะจ๊ะ ก็เป็นของ shea moistures เหมือนกัน สาจะชอบใช้ 2 แบรนด์นี้มาก ๆ เลยนะคะ ก็คือของ shea moistures แล้วก็ของLove Are Curl นะคะ หรือ Last Brand นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่สาใช้ตอนนี้นะคะ จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาสำหรับคนผมหยิกโดยเฉพาะ มีสารเคมีน้อย ไม่มีซัลเฟต ไม่มีซิลิโคน ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีพาราบีน อยากมีผมสวยนะคะ ก็ต้องมีเวลาให้เหมือนกับเวลาที่คุณไปจีบผู้ชายใหม่ๆอ่ะก็ต้องมีเวลาให้เขาถูกไหมคะ เหมือนกันเลยค่ะ อยากมีผมสวยก็ต้องมีเวลาให้ผมนะคะ ต้องมีเวลาดูแลรักษาผม มีเวลาหมักผม มีเวลาเซ็ตผมนะคะ ไม่อย่างนั้นนะคะ สาไม่ได้ผมสวยแบบนี้แล้วค่ะ สรุปนะจ๊ะสรุปคนที่มีผมหยิก ผมหยักศกหรือว่าผมดัดนะคะสาอยากให้คุณนะคะสระผมอาทิตย์ละ 2 หรือ 3 ครั้ง พอแล้วนะคะ 2-3 ครั้งนี่คือแม็กซิมัมไม่ต้องสระเยอะไปกว่านั้นนะจ๊ะ ไม่งั้นมันจะทำให้ผมแห้งชี้ฟู หรือทำให้หนังศีรษะของคุณเนี่ยมันหนักมากกว่าเดิม ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการดูแลรักษาผมไม่ว่าจะเป็นผมหยิกผมดัดผมหยักศกนะคะ ทิ้งข้อความไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะจ๊ะ สาจะมาตอบข้อความให้ทุกคนค่ะ และถ้าใครมีข้อเสนอนะคะ ข้อสงสัยอยากจะให้สาทำคลิปวิดีโอแบบไหน ก็ทิ้งข้อความไว้ได้ที่ใต้ลิงก์วิดีโอนี้เหมือนกันนะคะ ถ้าคุณต้องการที่จะปรึกษาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะ ที่สาใช้หรือจะให้สาแนะนำผลิตภัณฑ์ให้คุณเนี่ยก็เข้ามา chit chat กันได้ที่ใน Facebook Fanpage นะคะ Let's be Curly นะคะ หรือ search เข้าไปเลยว่ายาสระผมสำหรับคนผมหยิกนะคะ ก็จะเจอหน้าสาปลิ้งๆแบบนี้เลยนะคะ เข้ามาคุยกันได้สาจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้วิดีโอนี้เหมือนกันค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของสามาถึงตอนนี้ ถ้านี่เป็นครั้งแรกที่คุณเปิดมาเจอช่องของสาอย่าลืมคลิก subscribe เป็นกำลังใจให้คนผมหยิกด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย